สวัสดีนะครับ อยู่กับพิมลี่เอ
ขายทุกอย่างมันจะขายมงขายเมียขายหมดแล้วนะรำคาญ
โอ้โห <laughs> วันนี้อยู่ที่ร้านรุ่งทิพย์นะครับ อ่ะ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสามแปด สามสองเจ็ดแปด
เอาเลยเหรอ
เอาเลย พามาดูกระทะนะครับ ขายดีมาก ราคาน่าจะเท่าเดิมนะครับ มีวิน อ่า เพราะว่าผม เพราะว่าตอนนั้นมีคนโทรมาแล้วว่าราคาเป็นยังไง โอ้ เหยียบขาหลังใครวะเนี่ย
ครับ
อ่า นี่มีของขายเพียบเลย
สองเส้นเหรอพี่
สองเส้นครับ
ข้อต่อ สี่ออกสี่ แล้วทำไมมันมีหลาย หลาย อันนี้จังอะ มีสั้นมียาว
ของพี่เจ็ดร้อย ที่เป็นเส้นละสามร้อยห้าสิบบาท
ทำไมมันมีสั้นมียาวอ่ะ
หลายนิ้วพี่ ก็อันนี้ สามนิ้วสี่นิ้ว
อ๋อ
ห้านิ้ว
อ๋อ
ความยาว
ยาวใช่
ผมมีให้เลือกได้เลย
ของพี่สันอยู่ประมาณสามนิ้ว
ประมาณประมาณเท่าไหร่ คู่ละเท่าไหร่เนี่ย
คู่ละหนึ่งพันรวมส่งครับ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ราคาเดียว
แต่ถ้าอย่างยาวยาวเกินห้านิ้วก็บวกเพิ่ม แต่ส่วนมากเต็มที่ก็ยาวไม่เกินห้านิ้ว
อืมถ้า
ขึ้นขึ้นไป
ถ้ายาวไปก็ไม่ดี เดี๋ยว เดี๋ยวหักกลาง
ใช่
โอ้ ราคาเดียวกันหมดเลย คู่ละพันรวมส่ง
ครับ
อันนี้ล่ะ อันนี้ข้อต่อ อันนี้ล่ะ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบบาทต่ออัน
ขออ่อน
แล้วเนี่ย ลูกเตะซิ่งเก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบ
ของใหม่
ครับ
พร้อมส่ง
ครับ
อ๋อ เป็นของใหม่นะครับ ยอด แท่น แท่น
แท่นก็เก้าร้อยห้าสิบบาท
เก้าร้อยห้าสิบ พร้อมส่ง
ครับผม
นี่นะครับ แท่นสูงสี่นิ้ว
เมื่อวานไม่ได้ไปสั่งจานเหล็กเลย ไม่ได้ไปซื้อเหล็กเลย
กระทะล่ะ ช่าง ราคาเดิมไหม
แต่ถ้าราคาเดิมครับ
แปดโต สองพันแปด
ครับ
นี่นี่นี่อย่างเป็นโตอย่างกันนี้นะครับ
ใหญ่ แปดนิ้วมาแล้วนะรอบนั้นพี่สันเอาไปลงแปดนิ้วหมดเกลี้ยงเลยเพิ่งได้กระทะมารอบนี้
อ่า อืม ออกแปดนิ้วเข้ามาอีกแล้วอืม
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็
เป็นเล็กก็ราคาเดิม
แป้นเล็ก ราคาเดิม
ใช่ครับสองพัน
สองพัน ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่ ไม่ทำสีก็
ไม่ทำสีตอนนี้ ถ้าไม่ทำสีอยู่พันแปดครับ
อืม
ใช่
ถูกลงมาสองร้อย
ใช่ครับ
แป้นโตก็สองพันหก
ใช่ครับ
อ๋อ นี่นะครับ แล้วเราคิ้ว คิ้วกระทะคิ้ว
ตัวนี้ ถ้าอย่างลูกค้ามาหน้าร้าน ได้อยู่สามพันห้าร้อยบาท
กระทะคิ้วเนี่ยนะ
ต่อหนึ่งคู่ใช่ครับพร้อมน็อตนะครับ
อืมอ
น็อตืก็จะเป็นน็อตแบบนี้
ม ให้น็อตซิ่ง น็อตแท็ก
ครับ
เกลียวเกลียวรถยนต์
ใช่ครับ
อ๋อ
พร้อมน็อตสามพันห้า
สามพันห้าพร้อมรถยนต์
ครับผม
เท่ดีนะ
แต่ถ้าอย่างต่างจังหวัดก็ สี่พัน
สี่พัน
รวมส่งเก็บปลายทางครับใช่เพราะว่าตัวนี้ค่าส่งแพงมากมันหนักเลยพี่ใช่
อ๋อ มันหนักอืมมันหนักมาก
หนักครับ
โอ้โห
หนักตึงอะ
หนักมาก
แล้วก็มี วันนี้น่าจะเย็นนะเราจะได้ส่งไอตัว
อืม
ขอบสิบเจ็ด
ขอบสิบเจ็ด
ใช่พี่
เขาไปใส่กระยางอะไรอ่ะ
ใส่ยางรถยนต์เราเลยครับหลังถนน
อ๋อ
อ่า
คือไม่ต้องใช้ข้อต่อ
ใช่พี่ตัวตัวสีแดง
คือเป็นงานสั่งอ๋อนี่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 
ตัวนี้ สามพันสองร้อยบาท
สามพันสองร้อยบาทพร้อมน็อต
พร้อมน็อต ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นขอบสิบเจ็ดอืม
ขอบสิบเจ็ดใช่
สวยนะครับถ้าสิบแปดมีไหม
สิบแปดไม่มีกระทะพี่
สิบแปดกระทะไม่มีเนาะมันเป็นล้อแม็ก
ใช่ครับ ใช่เป็นล้อแม็ก
อ๋อ
กระทะมีแต่ว่าหาไม่ได้
อ๋อถ้าถ้าสิบเจ็ดนี่พอมีป่ะ
สิบเจ็ดมี
พอได้
ครับ
แต่ว่าต้องใส่เป็นยางรถยนต์
ครับ
ถ้าเป็นยาง
อันนี้เขาเอามาวิ่งหลังถนนเนี่ยเขาลาก
อืม ถ้าได้ถ้าได้สิบแปดนี่แจ๋วเลยนะเพราะว่ามัน
สิบแปดส่วนมากมันจะเป็นล้อ ล้ออะไหล่ที่เขาติดติดมากับล้ออะไหล่พี่ใช่
อ๋อ
คือมันจะมีแค่
เออ
นึกจะมีจะจะมีแค่วงเดียวใช่
คันหนึ่งจะมีเอออันนี้ นี่โอ้อันนี้มันเป็นล้อแม็กว่ะ <laughs> โอ้เขาท่าดีสามพันสองไม่รวมส่ง
ใช่ครับ ค่าขนส่งก็สามร้อย
อืม
เหมือนเดิม ถ้าภาคเหนือก็ร้อยห้าสิบบาท
อืม อ่าโอเค ซาลี่เดี๋ยวพาไปดูซาลี่หน่อย
ทำไมถึงเรียกสาลี่
มันอร่อยหอมหวาน <laughs> สาลี่ของใหม่
ถ้าถ้าเป็นสี่ตับ แปดพันห้า
ไหนอะสีตับ
สี่ตับหมายหมายถึงเพาครับ
อ่า
ถ้าถ้าเป็นลูกปืนสี่ตับอะแปดพันห้าแต่ถ้าเป็นแปดตับ
อืม แปดพันห้า
เก้าพันห้า
ถ้าแปดตับเก้าพันห้าคือข้างละ
ใช่ ข้างละ
ข้างละสอง
ใช่
ข้างละสี่อ๋อเพิ่มอีกพันหนึ่งแล้วเฉพาะดุมดุมขายปะ
ใช่
ดุมตัด
ผมยังไม่มีพี่อันนี้ผมซื้อตลาดมา
คือ เนี่ย อ๋อดุมอันนี้ดุมตลาดนึกว่าแต่ดุมกึ่งเองอ๋อ
ใช่ พร้อมล้อพร้อมเนี่ยพร้อมเท้าเลย
ครับ มีแปดพันห้ากับเก้าพันห้าลูกปืนสี่ตับแปดพันห้าอันนั้นเก้าพันห้าอันนี้คือของใหม่เนาะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เป็นเหล็กใหม่ทั้งหมดนะครับ อืม อันนี้ก็ไปตัดไม้ใส่เอา
ครับแถมขวดเบียร์ด้วย
แถมขวดเบียร์ด้วยนะครับ เออ
นะ
โอเคไม่มีอะไรขายละ
ก็หมด
รถไถก็ รถไถไม่มีขาย
ก็ รถไถไม่มีเวลาแล้วครับ
<laughs> ลุงชนไปเลยชนได้ผมอนุญาต <laughs> อันนี้ โอเคนะครับท่านใด อยากได้แบบไหนก็ลองโทรมาคุยนะครับกับช่างน็อต ตามนี้นะครับ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสามแปดสามสองเจ็ดแปดก็อยู่ที่ บ้านดงกระทิงนะครับ อำเภอ ไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม ก็ ขายดิบขายดีมากนะครับ ผมก็ใช้อยู่นะกระทะนะพี่เอก็ใช้พี่เอใช้ป่ะ
ใช้
วันนี้พี่เอมาทำอะไร
มาแต่ยังใน
มาใส่ยางในมันซึมใช่ไหม
มันซึม
ที่พี่สั่งไว้เมื่อวานใช่ไหมครับ ได้เอายางมาไหมครับ
อืม
เดี๋ยวกรอบ เดี๋ยวเจ้าของมาแล้ว
อันไหน
ตัวที่เจ็ดนะครับ
ล้อสิบเจ็ดน่ะเหรอ
อ่า
ไหนลุงมาใส่ยางอันไหนอะ อ๋อ
ขนมครับ
แก้มเตี้ยด้วย โอ้ลุงซิ่งมาก
กระทะซิ่งอ่ะ
โอ้แล้วยางเนี่ย ยางเรเดียน เขาบอกว่าวิ่งหลังถนนมันจะ
ติด
เหมือนเหมือนกับพวกนางโง่อะผมไม่ได้ว่าลุงนะหมายถึงว่าทีมงานของเขา <laughs> ลุงเคย
เอ้ยลุงมองหน้าสันเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
ที่ว่าอยู่ศรีสะเกษอะลุงเคยดูป่ะ ที่ว่าอันนั้น <laughs> เป็นชื่อทีมงาน
ลุงเดี๋ยวเดี๋ยว สันเดี๋ยว โจ๊ะเดี๋ยวโจ๊ะ
<laughs> นี่ขอบสิบเจ็ด เอาไปใส่กับอันนี้นะครับ ใส่กับยางของลุงแก้มเตี้ย แล้วก็ดิฟ โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ส้มระแวง แดงหลอน